อืมว่าไง
ตาลจะโทรมาบอกว่าแก๊งเราจะไปทะเลกัน ประมาณช่วงสิ้นเดือนกันยาอะแนนว่างไหม
สิ้นเดือนกันยาเหรอ
ใช่ นานๆทีจะว่างพร้อมกันน่ะแนน
เราไม่ว่างอะเราติดประเมินคศสองพอดีเลยขอโทษด้วยนะ
อ้าวเหรอ ประเมินปีนี้เหรอ
ใช่ ก็แนนสอนที่นี่มาหกปีแล้วอะปีนี้จะลองประเมินดูอะ
โอเค งั้นไม่เป็นไร แต่แอบเสียดายนานๆทีจะได้เจอกันครบแก๊ง
ใช่เสียดายเหมือนกันเนาะ
โอเค งั้นขอให้แกผ่านการประเมินนะแนน
ขอบคุณมากๆนะตาล ยังไงก็ขอโทษด้วยนะ
แต่ถ้าผ่านการประเมินแล้วก็ต้องกลับมาฉลองกันนะ ไม่งั้นจะยกแก๊งบุกไปหาถึงโรงเรียนเลยคอยดู
ไม่ต้องยกแก๊งมาหรอก เดี๋ยวไว้ค่อยฉลองกันที่หลังนะ จ้าบ๊ายบายจ้า อ่ะนะคะนักเรียน ทั้งหมดนี้จะเป็นตัวละครแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในเรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อแนนนะคะ
ซึ่งมีตัวละครหลักก็คือพระอภัยมณีนางผีเสื้อ
เป็นครูอยู่ที่นี่เกือบหกปีแล้วค่ะ
นางเงือก
ทุกวันก็ต้องเจอเด็กมากมาย และแน่นอนค่ะ ว่าเด็กทุกคนไม่เหมือนกัน
ชนาภา
มาค่ะ
สิริพร
มาค่ะ
สรัญญาสรัญญา
ศรัญญาไม่มา
เมื่อเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็ย่อมมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างกัน หน้าที่ของคนเป็นครูจึงควรเข้าใจเด็กทุกๆคน
อ้าวแนนสอนเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะพี่
เป็นไงบ้างเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ก็เรื่อยๆอะค่ะพอดีช่วงนี้งานสอนยุ่งมากเลยค่ะ
อ๋อ ยังไงก็สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
อุ้ยตายแล้วพี่มีสอนพี่ไปสอนก่อนนะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนแป้งอยู่กับพวกเรานี่แหละค่ะ แต่พักหลังๆมานี่แป้งไม่ไปไหนมาไหนกับพวกเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนก็อยู่กลุ่มเดียวกันตลอด แต่ว่าพักหลังๆมาเนี่ยเหมือนเขาไม่อยากคุยไม่อยากเจอหน้าพวกเราเลยค่ะ
เอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะที่พวกนั้นชอบล้อแป้งเปล่า
เออใช่จริงด้วย
ล้อว่าอะไรเหรอคะ
ก็มีเพื่อนบางคนในห้องชอบล้อแป้งค่ะ แบบว่าแป้งไม่เข้ากับพวกเราบ้าง หรือว่าแป้งอ้วนเหมือนกับนางยักษ์แต่ทำไมมาอยู่กับพวกเรา
อ๋อ แป้งมันต้องคิดมากเรื่องนี้แน่เลยถึงไม่ยอมไปไหนมาไหนกับพวกเรา ป้าพรก็ถามหามันทุกครั้งเวลาที่พวกเราไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
เมื่อเขาเก็บความคิดทุกอย่างไว้คนเดียว เขาก็จมอยู่กับความคิดของตัวเอง แล้วฉันจะปล่อยให้เด็กคนนึงจมไปกับความคิดของเขาต่อหน้าต่อตาแบบนี้ได้น่ะหรอ อ่าคำบาลีสันสกฤตนะคะ ครูให้พวกเราเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ไปทำแผนผังคำบาลีหนึ่งแผน แล้วก็คำสันสกฤตอีกหนึ่งแผนนะคะ งั้นภาพนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ เชิญหัวหน้าค่ะ
นักเรียนเคารพ
นั่งใจลอยอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะ ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวล่ะ ไม่ไปกินข้าวกลางวันกับเพื่อนเหรอ
พอดีหนูยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ค่ะ
อืม จะว่าไปนะ โรงอาหารโรงเรียนเราเนี่ย ก็มีอาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลย ยิ่งร้านป้าพรนะ สุดยอดแบบนี้เลยนะ อืม ไม่ค่อยหิวเลยเนาะ ได้ยินเสียงกลืนน้ำลายดังใหญ่เลยนะเราอะ
แหมมันไม่ได้ดังขนาดนั้นซะหน่อยค่ะ
แป้ง หนูรู้ไหม ว่าคนเราเนี่ยจะไม่มีความสุขมากที่สุดตอนไหน ตอนที่เราไม่เป็นตัวของเราเอง ตอนที่เราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่น ให้คนอื่นมาเห็นคุณค่าในตัวเรา ทั้งๆที่ตัวเราเองเนี่ย เรามีคุณค่าในตัวเองทุกคน แป้ง จำไว้นะลูกนะ ไม่ว่าแป้งจะคิดอะไร จะทำอะไร หนูยังมีครู ยังมีเพื่อนที่คอยเคียงข้างและเป็นกำลังใจให้เสมอนะ
ขอบคุณค่ะครู
สรุปหิวหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
ไป มาลูก
เมื่อวันนั้นมีเพื่อนคนหนึ่งมาบูลลี่หนูว่าหนูอ้วนบ้างอะไรบ้าง ทำให้
ฉันไม่อยากเป็นครูที่มาเพื่อสอนหนังสือไปวันๆ
ไม่อยากอยู่กับเพื่อน ไม่อยากที่จะเล่นกับเพื่อนอะไรบ้างค่ะ เพราะบางคำพูดของเพื่อนมันทำร้ายจิตใจหนูมากเกินไปเลยค่ะ ทำให้หนูแบบ เสียใจมาก
แต่ฉันอยากจะเป็นครูที่ทำให้นักเรียนทุกคนมีความสุข ทำให้นักเรียนทุกคนกลับมาสดใส และมีวันที่ดีทุกวันที่อยู่กับครูอย่างฉัน ฉันดีใจนะ ที่ฉันไม่ยอมปล่อยให้เด็กคนหนึ่งต้องจมอยู่กับความคิดของตัวเอง เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องการบูลลี่แล้วนะคะ แน่นอนว่าไม่มีใครสมควรโดนบูลลี่ แล้วคนที่บูลลี่คนอื่นใช่ว่าจะปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ได้นะคะ ฉะนั้นก่อนหมดภาคนี้ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะคะ ขอโทษกับสิ่งที่เราเคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาไม่ดีกับเพื่อน การทำให้เพื่อนไม่สบายใจด้วยการบูลลี่ต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้เวลาที่เหลือนะคะ ให้พวกเราทำความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจแล้วก็ขอโทษซึ่งกันและกันนะคะ แต่ขอโทษแล้วห้ามทำอีกนะคะ โอเคไหมคะ งั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ
แป้ง เราขอโทษนะ คือเราพูดไปเล่นๆขำๆไป
เราก็ไม่ได้โกรธหรอก
แล้ววันนี้ฉันได้ทำให้เด็กคนหนึ่งได้ว่ายออกจากความคิดที่เขาสร้างเอาไว้เอง กลับขึ้นมาใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขที่เขาควรจะได้รับ กลับมาสดใสอย่างที่เขาควรจะเป็นฮัลโหลตาล
เออแนนว่าไง
แนนจะโทรมาบอกว่า สิ้นเดือนกันยาเนี้ยเดี๋ยวแนนจะไปทะเลด้วยนะ
อ้าวแล้วแนนไม่ประเมินแล้วเหรอ
อืม แนนว่าแนนผ่านการประเมินแล้วแหละ
ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ ที่ต้องพลาดการประเมินที่ตั้งใจเอาไว้ แต่อย่างน้อย มันก็รู้สึกดี ที่ได้ช่วยนักเรียนของฉันและได้ทำหน้าที่ของคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าครูจริงๆ